บ่ได้ทั้งหลังในกายยกใจหัวก็ได้ดอกเด้อพออยู่ทั้งหน้าเฮากราบลงเอาถือขันดอกไม้ ถือขันดอกไม้เด้อ เอาตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อวตารพ่อใหญ่เด้อ กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สุภาปะปัง
สุภาปะปัง
วินัสสาตุ
วินัสสาตุ
บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโทโส บาปเพราะโมโห บาปที่ลูกหลาน ได้สลังพังพาด ได้ประมาท ต่อคุณพ่อคำพาศรีเสริม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง บาปของคุณพ่อคำพาศรีเสริม ที่สลังพังพาด ที่ประมาท ต่อพี่ต่อน้อง ต่อลูกต่อหลาน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีบาปข้องจองเวร ซึ่งกันและกันเถิด สาธุ อ้าวเอาถูกมาปักไว้ก่อนถูกปักไว้